วิธีการได้ม้า Story of Season A Wonderful Life ใน Story of Season A Wonderful Life เราจะสามารถรับม้าได้ฟรีในฤดูที่ สอง ของบทแรก และวิธีการนั้นก็คือการที่เรานำผลผลิตออกไปขาย หรือทำการสั่งซื้อสินค้าอะไรก็ได้จากในเมือง แต่จะต้องไม่เป็นการซื้อสัตว์หรือขายสัตว์ในวันนั้น และเช้าวันต่อมาคุณลุงทากาคุระก็จะนำออเดอร์เหล่านั้นเข้าไปในเมืองเพื่อขายหรือซื้อสินค้าเหล่านั้น หลังจากที่คุณลุงทากาคุระกลับมา เราก็จะได้ม้าเข้ามาอยู่ในฟาร์มของเรา และเราจะสามารถเลือกสีม้าได้ด้วย จากนั้นคุณลุงก็จะให้เราตั้งชื่อให้กับม้าของเรา หลังจากที่ตั้งชื่อเสร็จแล้ว เราก็จะได้เลือกวางตำแหน่งว่าอยากให้ม้าของเรานั้นอยู่ในตำแหน่งไหนของฟาร์ม เมื่อทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้ว ตอนนี้ม้าของเราก็พร้อมใช้งานแล้ว และไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนของแผนที่ก็ตาม คุณสามารถผิวปากเพื่อเรียกม้ามาใช้งานได้ตลอดเวลา และแน่นอน ม้าของเรานั้นทนต่อสภาพอากาศไม่ว่าจะเป็นฝนตกหรือแดดออกหรือหิมะตก น้องม้าก็จะไม่มีอาการป่วยใดๆทั้งนั้น และวิธีการเลี้ยงดูก็แสนจะง่ายดาย น้องม้าของเราจะมีรางให้วางอาหารหนึ่งครั้งต่อวัน พูดคุยและคอเคลียร์ ทำความสะอาดร่างกาย และทั้งหมดนี้ก็คือวิธีการได้ม้าเข้ามาเลี้ยงในฟาร์มของเรา สำหรับวิธีการได้ม้าก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในทริปหน้าครับ สวัสดีครับ